สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้พามาย่างนะ ว้าว Summer time ปีนี้แดดไม่ค่อยมีนะ ฝนจะตก วันนี้พามาย่างเท้านะ ไปในเมือง ว่าจะไปซื้อวิตามินเด้อพี่น้อง วิตามิน ดี อยู่แถวนี้มันมีอยู่มันมันแบบธรรมดา พอปูต้องไปเอาแบบ ที่เคยกินหมอสั่งนะ ไปย่างลัดธงไปเหนียวนะ ลัดธง ว้าวปานว่าไปหน้าได้พี่น้อง วันนี้เป็นวันพฤหัสเนาะ ผู้บอกกับไม่ยางนะคะเพราะว่าบ่ได้ไปทำงานนะคะ เบิ่งเครื่องบินก็บ่มี เขาแฮน อยู่บ้านนะคะ ล็อกดาวน์สำหรับผู้เอาเด้เพราะแต่ละคนหน้าที่การงานมันแตกต่างกันนะคะ บางคนก็ได้ออกไปทำงานตามปกติ ผู้เอาก็ไปเนี่ย ยามงานมีงานบ่มีเขาก็บ่อยู่เฮียนแต่เขาก็ซอยอยู่นะคะ เขาก็ซอยอยู่ก็ดีอยู่ค่ะ พี่น้องต้นไม้ต้นนี้ใหญ่บ่ อายุหลายร้อยปีนะคะนี่ โอ้ ใบใบกำลังขึ้นดอกนะคะเพราะว่า อ่า summer time เนาะ โบ มอเตอร์มอเตอร์ไซค์ นี่ อันนี้เป็นสูงๆเป็นหลังคาเป็นโบสถ์นะคะ เป็นโบสถ์เพราะว่าพวกนี้ย่างลัดป่าเลยพี่น้องลัดธง ลัดธง ถ้าว่ามีโควิดก็สิดีอยู่ดอก เพราะตั้งใจว่าปีนี้จะเมือบ้านนะ เมื่อไปเบิ่งเฮียนจักหน่อย แต่แค่นี้โควิดนะ เลย หยุดซะก่อน <laughs> เล่นฟุตบอล ตั้งใจว่าสิเข้าไปเบิ่งวิตามินนะคะพี่น้องว่ามันมีไหม ถ้ามีก็สิซื้อ โรงเรียนเด็กน้อยเจ้าเจ้า มุเจ้าก็เห็นมันนี่ ดินสอใหญ่นั่งได้เป็นสิบคน <laughs> ก็ดีไซน์ไปนะคะ ย่างซ้ำนี่ก็ไม่ เพราะว่านี่ขาดวิตามินดีนะพี่น้อง คือแสงแดดพอๆย่างซ้ำนี่ก็เมื่อยจักสิไปเฮ็ดอิหยัง เงินหลาย เพราะว่า พอไปซื้อวิตามินแล้วก็ว่าจะไปซื้ออ่า ของในเท้านะคะ นิดหน่อยอาจจะไม่เยอะ อันนี้เป็นโบสถ์เห็นป่ะ โบสถ์นี้สวยมากนะบัวมากๆจะเดินผ่านนี่ประจำ เสมอเพิ่นก็สิเอาดอกไม้มาวางนะคะสวยๆดอกไม้สวยๆโรงเรียนนะคะ <laughs> ใบไม้กำลังขึ้นขึ้นใบนะคะ อันนี้เป็นดอกขาวๆนี่เป็นดอก เชอรี่เนาะเชอรี่ลูกหน่อยๆนะคะ คิดว่านะคะ พาชมเมือง นาฬิกานี่ work นะคะนาฬิกาทั้งหมดทำงาน ตามปกติ โอ้โหท่าเนี่ยเห็นบ่คะดอก ดอกเชอรี่ได้ผู้บอกคิดว่านะ ย่างซาแบบนี้ฝนสิตกค่ำได้บัดนี้ มาผู้เดียวมาผู้เดียว สวยนะ ถามว่างามบ่งามนะคะงาม ผู้บอกมาประเทศอังกฤษอยู่นี่มายี่สิบกว่าปี ก็ยังรักเหมือนเดิมเฮียนเจ้าของนะ บ้านหลังที่สองก็คืออังกฤษ บ้านหลังแรกก็เป็นประเทศไทย งามมาก ใบไม้เห็นไหมคะมันมีหลายสีเลยพี่น้อง ใบไม้มีหลายสีนะต้นสน ดอกไม้
A lot of ways, and I talk to everyone, they're personally than anyone else as well.
กว่าสิฮอด สวยไหมคะเดี๋ยวสิเบิ่งความงามของใบไม้ สวยมากเลยเด้อพี่น้องงามบ่คะ แค่นี้นะคะพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะฝากไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสวัสดี